ตามตัวบทเนี่ยไม่รอด ตาม civil law ไม่รอดตาม common law ก็ไม่รอด นะครับ ส่วนเศรษฐาถ้าไม่รอดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมันจะส่งผลต่อคดีอาญาที่ตามมาถูกตัดสิทธิทางการเมืองตามมานะครับชี้ว่าขาดคุณสมบัติก็ขาดสมบัติเมื่อไหร่ตั้งแต่ตั้งพี่ชื่นบานเมื่อนั้นเลยวันนั้นเลยนะนับถอยหลังเงินเดือนคืนหมด ส่งผลต่อเครื่องราชอิสริยาภรณ์ถ้าผิดถ้าไม่ผิดก็ไปต่อ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเศรษฐาทวีสิน ผมได้รับโทรศัพท์สอบถามเรื่องของเศรษฐาทวีสินว่าตกลงจะไปยังไงจะรอดไม่รอดนักวิเคราะห์บางคนก็ว่ารอดนักวิเคราะห์บางคนก็ว่าไม่รอด
โอ้ยผมอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรก็ได้เข้าใจกันอยู่แล้วตามกติกา
พรุ่งนี้ไปฟังคดีด้วยตนเองไหมคะ
ไปฮะมอบให้ทางท่านเลขาไปครับ
พรุ่งนี้ท่านนายกมีภารกิจหรือว่าฟังวอลลุ่มบนตึกไทยคะ
อะไรฮะ
หรือว่าตั้งวอลลุ่มรอฟังติดตามบนตึกไทยคะ
ไม่แน่ใจตามตารางไม่ได้เลยครับตารางแน่นเอียดเหมือนกันครับ
แต่ว่าก็ทำงานตามปกติ
ปกติเลยครับ
ไม่มีออกไปข้างนอกใช่ไหมคะท่านนายก แต่อยู่บนตึกไทยเพื่อติดตามสถานการณ์ใช่ไหมคะ
ตามตารางไม่ได้ครับจริงๆครับตามตารางไม่ได้จริงๆครับ
มีการพูดถึงวันที่ 14 ไหมคะ
วันที่ 14 ได้แจ้งแล้วว่าไม่มีความกังวลใดนะครับก็ให้พรรคร่วมรัฐบาล ก็ให้สบายใจก็ท่านนายกเองบอกแล้วว่าเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเท่านั้นเอง
ก็เท่ากับว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้กังวลอะไรตรงนี้
ก็ไม่มีอะไรน่ากังวล ก็ให้กระบวนการยุติธรรมทำหน้าที่ โอเคไปแล้วเดี๋ยวฝนตก
สวัสดีค่ะท่านประธานค่ะ ท่านประธานคะกังวลไหมคะที่มีคนจับจ้องการวินิจฉัยในวันที่ 14 นี้อะค่ะ
เดือนนี้ก็มีหลายคดีเลยครับที่สังคมให้ความสนใจครับ ตอนนี้เหมือนมีก็คือมีนักศึกษาออกไปเคลื่อนไหวกับทางองค์คณะครับผมตอนนี้เรื่องกับทาง
กดดันไหมคะ
ครับถ้าเป็นเรื่องมาตรฐานจริยธรรมเราจะยื่นต่อศาลฎีกาโดยตรง
คือก็มีโอกาสที่ถ้าเกิดว่าศาลจะเรียกข้อมูลเพิ่มเติมจาก
ศาลเรื่องศาลไต่สวนครับถ้าศาลเห็นว่าการไต่สวนที่จำเป็นศาลท่านจะมีอำนาจที่จะ เชิญพยานเพิ่มเติมไต่สวนได้หมด
ปปชเป็นห่วงไหมคะสิทธิสสเพราะว่าคือเป็นในส่วนของการเมือง
ไม่ห่วงครับทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายแล้วข้อเท็จจริงแต่ละกรณีต้องดู ตามข้อชี้แจง เพราะเรื่องของ การกระทำผิดทางอาญาทางเรื่องมาตรฐานจริยธรรมในการอาญาที่ปปชรับผิดชอบ ก็ต้องให้ความเป็นธรรม
ปปชจะมีการเรียกมาชี้แจงครับ
แน่นอนครับตามที่ท่านกรรมการบอก
เมื่อไหร่ครับ
ผมไม่ช้า ครับเพราะว่าเรื่องนี้มัน มีการดำเนินการชัดเจนอยู่แล้ว
คาดว่าเดือนนี้หรือเดือนหน้า
อ๋อมันคงไม่อย่างนั้นนะครับเพราะกระบวนการเวลาเรา แจ้งข้อกล่าวหาหรืออะไรพวกนี้นะครับมันก็มีกระบวนการที่ให้เขาชี้แจงแล้วเขาสามารถปกติเราจะให้ขยายเวลาได้ครั้งหนึ่งแล้วก็มีความจำเป็นก็ขยาย น้อยก็เดือนสองเดือนนะครับ
ท่านประธานไม่รู้สึกกดดันใช่ไหมคะการพิจารณากรณีนี้
ผมว่าทางปปชไม่กดดันนะครับเรามีหน้าที่เราก็ทำไปข้อสำคัญคือทำแล้วต้องตอบได้ว่าเป็นกระบวนการไต่สวนที่ต้องให้ความเป็นธรรมอะไรต่างๆนะครับ
ก็คือยอมรับถ้าเกิดว่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์จากทางฝ่ายที่เรากำลังพิจารณา
ผมว่าเวลาที่สังคมมองหรือมันมีสื่อมวลชนให้ข้อเห็นก็เป็นประโยชน์นะครับทำให้เราได้เห็นว่าการมุมมองของสังคมหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงกับการวินิจฉัยข้อมูลข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ที่ผ่านมาเศรษฐาก็ยอมรับ นะครับว่ารู้สึกหนักใจ จากกรณี นะครับหลังจากเสร็จงานศพ หลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกสรยุทธ์จุลานนท์นะซึ่งเป็นผู้แทนองคมนตรีเนี่ย ได้ไปเป็นประธาน ในงานศพ ของแม่เศรษฐาทวีสินเรียบร้อยก่อนนั้นเศรษฐาทวีสินก็ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนงานพระพิธี นะครับ งานพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับทำให้ นะฝ่ายเพื่อไทยทำให้นักวิเคราะห์ก็เชื่อว่าเศรษฐาน่าจะรอดเพราะมีสัญญาณที่ดี แต่เรื่องนี้ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนกรณีโค้งสุดท้ายแล้ว นะครับถามว่าถ้าว่าไปตามตัวบท เรื่องจริยธรรมทางการเมืองวิธีการดูไม่ยากเลยผมเรียนย้ำอีกครั้งวิธีการดูไม่ยากเลยว่าเศรษฐารอดไม่รอด ดูที่พิชิตชื่นบานนะ พิชิตชื่นบานซึ่งเป็นต้นเรื่อง นะครับเพราะขาดคุณสมบัติที่เศรษฐาไปตั้งพิชิตชื่นบาน พิชิตชื่นบานรู้ว่าตัวเองผิดจึงลาออก พอลาออกเรียบร้อยหวังว่าจะให้เศรษฐารอด ผมถามหุ้นส่วนง่ายๆเลย ความผิดสำเร็จหรือยัง นะครับถ้าความผิดสำเร็จแล้ว จบ แต่บางคนบอกว่าถ้าความผิดยังไม่สำเร็จ นะฮะก็เขาลาออกไปเลยนี่ก็จบกัน ตรงข้ามกันถ้าตอนนี้ถ้าเศรษฐาลาออกคดีนี้มีโอกาสจบสูง คดีลักษณะเดียวกันมี case study มาก่อนในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถูกร้องเรียนจากฝั่งเพื่อไทย นะครับ <coughs> ร้องเรียนว่าไงเหมือนกันเลยเรื่องธรรมนัสพรหมเผ่า โดนดำเนินคดีเฮโรอีน ค้ายาเสพติด ที่ออสเตรเลีย นะครับโดนคดี อื่นๆฆ่าคนตรงฆ่าคนตายแล้วแต่เนี่ยหลายคดีเลยที่เกิดขึ้น แต่ปรากฏว่าธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ย คดีเกิดขึ้นต่างประเทศ 2. ถูกพรบล้างมลทินไปเรียบร้อยถึง2รอบ ธรรมนัสจึงรอด นะครับแต่ ประเด็นของพิชิตชื่นบานไม่มีพรบล้างมลทิน นี่คือประเด็นสำคัญเลย นะครับและพิชิตก็รู้ตัวว่าตัวเองผิดก็ลาออกตอนแรกไม่ผิดจะอยู่ต่อสุดท้ายลาออก นะครับ เศรษฐา เขาเครียดเขาวิตก นะครับ ถามว่ารอดไม่รอดถ้าตามตัวบท ก็ไม่รอดอ่ะ ตามตัวบทก็แค่เสียบบัตรแทงก็ติดคุกไปคนละ9ปีมั้ง คนละ3ปี ภูมิใจไทยอ่ะเสียบบัตรแทงเฉยๆนะ โดนจริยธรรม นะฮะคุณส่วนคิดเอาแล้วกัน รอดไม่รอดเศรษฐาโค้งสุดท้ายแล้วตอนนี้ นะครับส่วนรอดไม่รอดรอดเป็นยังไงไม่รอดเป็นยังไงผมได้อธิบายตามหลัก เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไปแล้วนะครับไว้วันหลังมาอธิบายอีกรอบหนึ่ง นะครับก็ได้นะ แต่ผมเรียนว่า ตามตัวบทเนี่ยไม่รอด ตาม civil law ไม่รอดตาม common law ก็ไม่รอด นะครับ ส่วนเศรษฐาถ้าไม่รอดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมันจะส่งผลต่อคดีอาญาที่ตามมาถูกตัดสิทธิทางการเมืองตามมานะครับชี้ว่าขาดคุณสมบัติก็ขาดสมบัติเมื่อไหร่ตั้งแต่ตั้งพิชิตชื่นบานเมื่อนั้นเลยวันนั้นเลยนะนับถอยหลังเงินเดือนคืนหมด ส่งผลต่อเครื่องราชอิสริยาภรณ์ถ้าผิดถ้าไม่ผิดก็ไปต่อแต่ไปต่อไม่นานเศรษฐาก็จะมาจนกระดานกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาประเทศชาติไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในวันที่เรื่องร้ายๆแพร่กระจายไปทุกที่ คนดีมีค่าแค่ดอกไม้ในที่ลับตา สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง กำลังพัดผ่านทายท่า พลังความเชื่อมั่นและศรัทธา ต่อความดี ร่วมเป็นแรงใจเพื่อให้คนดีไม่สิ้นหวัง เราจะเคียงข้างกันทุกก้าวย่างนับจากนี้ คนดีต้องไม่เดียวดายตราบลมหายใจยังมี เราจะร่วมสร้างค่านิยมแห่งความดีด้วยกัน มือจับมือใจประสานใจ นี่คือสายใยแห่งการแบ่งปัน เป็นดังสัญญา จากคนใต้ฟ้าเดียวกัน จุดหมายสำคัญ นั่นคือความดี แม้โลกยุคใหม่จะมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลง แต่เรายังคงหยัดยืนแต้มแต่งแผ่นดินนี้ อย่างรากเติบโตอย่างมั่นคงในนามดอกไม้แห่งความดีเบ่งบานเพื่อโลกใบนี้แม้อยู่ในที่ลับตา มือจับมือใจประสานใจ นี่คือสายใยแห่งการแบ่งปัน เป็นดังสัญญา จากคนใต้ฟ้าเดียวกัน จุดหมายสำคัญ นั่นคือความดี แม้โลกยุคใหม่จะมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลง แต่เรายังคงหยัดยืนแต้มแต่งแผ่นดินนี้ อย่างรากเติบโตอย่างมั่นคงในนามดอกไม้แห่งความดีเบ่งบานเพื่อโลกใบนี้แม้อยู่ในที่ลับตา